ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านยัดเยียดความปราชัยแมนซิตี้ 2-0 นำโด่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก การแข่งขันพรีเมียร์ลีกศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลปรากฏว่าหงส์แดงเป็นฝ่ายคว้าชัยด้วยสกอร์ 2-0 โคดี้กัคโปยิงขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 12 จากนั้นเจ้าบ้านหาโอกาสนำห่างหลายต่อหลายครั้ง ก่อนสุดท้ายโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาสังหารจุดโทษปิดจ็อบนาทีที่ 78 ทำให้ลิเวอร์พูลซิลชัยพร้อมหนีห่างเป็น 9 คะแนนในตำแหน่งจ่าฝูงแล้ว ผลการแข่งขันนัดนี้ยังทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่สามารถสะกดคำว่าชนะเป็นเกมที่ 7 ติดต่อกันรวมทุกรายการ และยังเป็นการแพ้ 4 นัดรวดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย นัดนี้มีประเด็นให้พูดถึงมากมายและต่อไปนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนที่ผ่านมา 1. เอเดอร์ซอนและกวาดิโอโดนดรอปไม่แปลกใจเลยว่าเป๊ปจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงบ้างหลังจากทีมไร้ชัย 6 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการ ซึ่งรวมถึงการแพ้ 5 นัด แต่ไม่คาดคิดว่ากุนซือชาวสเปนิชจะดรอปผู้รักษาประตูฝีมือดีและน่าจะสม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่งของทีมอย่างเอเดอร์ซอนแล้วให้สเตฟานออเตกาลงเฝ้าเสาแทนในเกมที่สำคัญแบบนี้ เราไม่เคยกังขาในฝีมือของออเตกาอยู่แล้ว แต่มันควรหรือไม่ที่คุณต้องดรอปเอเดอร์ซอนทั้งที่เขาก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไร ที่สำคัญการบิวอัพของนายด่านบราซิลก็น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำออเตกามีจังหวะเซฟได้หลายครั้งเหมือนกัน แต่แล้วเขาก็มาพลาดจังหวะรวบหลุยส์ ดิอาซล้มลงจนเสียจุดโทษ ซึ่งนั่นก็โทษเขามากไม่ได้ เพราะคนที่ควรตำหนิจริงควรจะเป็นรูเบน ดิอาซที่เล่นยากมากกว่า อีกคนอย่างยอสโก กวาดิโอก็โดนดรอปเช่นกันและไม่ได้ถูกส่งลงสนามด้วย แต่เคสของกองหลังโคแอดเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพราะผิดพลาดและผิดฟอร์มแบบเห็นๆตลอดช่วงหลัง ส่วนนาธานอาเก้ที่ลงตัวจริงแทนโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียว 2. Sack in the Morning มันคือเสียงเชียร์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจบเกมเพื่อแซวเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งกุนซือชาวสเปนิชสวนกลับด้วยการชู 6 นิ้ว เพื่อตอกย้ำว่าแมนซิตี้คือเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย ถ้าเป็นกุนซือคนอื่นตอนนี้คงเก้าอี้ร้อนไปแล้ว แต่นี่คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาแน่นอนว่าบอร์ดบริหารของแมนซิตี้คงไม่เด้งพ้นตำแหน่งง่ายๆอยู่แล้วผลการแข่งขันของเป๊ปไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลย ที่ไม่น่าเชื่อคือตอนนี้ทีมของเขาไม่ชนะใครมา 7 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการแล้ว และแพ้ถึง 6 นัดเลยทีเดียว เกมกับลิเวอร์พูลพวกเขาก็ไม่ได้เหนือกว่าเลย โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่เกือบโดนลูก2หลายครั้ง แล้วโอกาสยิงครั้งแรกของเรือใบสีฟ้าเกิดขึ้นในนาทีที่ 39 โน่นเลย จากลูกยิงของลิโก้ลูอิสที่ยิงหลุดไปไกล เปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลตอนนั้น หาโอกาสยิงไปแล้วถึง 9 ครั้ง เริ่มครึ่งหลังมาแมนซิตี้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่มาเสียตรงจังหวะสุดท้าย ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์แทบจะหายไปจากเกมเลย หลังโดนเฟอร์กิลฟันไดตามประกบติด จบ 90 นาทีสถิติกลางออกมาว่าแมนซิตี้ครองบอลได้มากกว่าที่ 55.9% แต่พวกเขาได้โอกาสยิงเพียง 8 ครั้งตรงกรอบ 2 เท่านั้น เทียบกับลิเวอร์พูลที่ได้2ถึง 18 ครั้งตรงกรอบ 7 3. กัคโปดีวันดีคืน การเข้ามาของอาร์เนอ สล็อตช่วยยกระดับผลงานของไรอันกราเฟนแบกจนทำให้ตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่อยากได้มาตินซูบิเมดี้กันแล้ว อย่างไรก็ตามอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มกำลังมาในช่วงหลังก็คือโคดี้กัคโป ซึ่งเพิ่งยิงใส่เรอัลมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากถูกจับไปเล่นหลายตำแหน่งในแนวรุกรวมถึงถอยไปเล่นเป็นกองกลางด้วยในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่พอมายุคของสล็อตเขาโดนจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่คุ้นเคยและแจ้งเกิด กัคโปที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจเอาชนะคลายวอลเกอร์ได้แทบตลอดทั้งเกม ประตูขึ้นนำก็มาจากสัญชาตญาณเมื่อวิ่งไปสอดจากเสาสองวางเท้าแปะโล่งๆชนิดที่แนวรับของทีมเยือน มองตากันปริบๆซีซั่นนี้กัคโปทำไปแล้ว 8 ประตูและ 2 แอสซิสต์จาก 20 เกม ซึ่งหากเขารักษาฟอร์มนี้ไว้ได้ สล็อตคงต้องปวดหัวแน่นอนว่าจะเลือกใครเป็นตัวจริงดี ในตำแหน่งนี้ เพราะหลุยส์ ดิอาซเองก็แทบจะจองสัมปทานตลอดซีซั่นที่แล้ว ซึ่งเกมนี้ดาวเตะโคลอมเบียถูกจับไปเล่นเป็นหน้าเป้า 4 โกเมสทดแทนโกนาเต้ไร้รอยต่อ แฟนบอลลิเวอร์พูลกังวลไม่น้อยกับอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโกนาเต้จากเกมเจอเรอัลมาดริดและก่อนเกมพบแมนซิตี้พวกเขาก็ต่างลุ้นกันว่าสล็อตจะส่งใครจับคู่เฟอร์กิลฟันไดระหว่างโจโกเมสหรือจาเรลควอนซาสุดท้ายเป็นแข้งสารพัดประโยชน์อย่างโกเมสได้รับโอกาสลงตัวจริง ซึ่งกองหลังชาวอังกฤษมักจะแสดงตัวเสมอในสถานการณ์สร้างวีรบุรุษแบบนี้แล้วก็เป็นอย่างที่ว่ากันโกเมสโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแทบจะกลมกลืนไปกับฟานไดค์ต่อเมื่อควอนซาลงมาดาวเตะวัย 27 ปี ก็ยังยึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเอาไว้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสล็อตไว้ใจเขามากแค่ไหน การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้โกเมสไม่จำเป็นต้องไปดวลตัวต่อตัวกับฮาแลนด์มากขนาดนั้น และหากยังรักษาฟอร์มนี้ไว้ได้ลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องกังวลใจมากนักกับการขาดโกนาเต้ 5 แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 เจอเก้นคล็อปสร้างประวัติศาสตร์พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยแรกเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 พวกเขาเก็บได้ 37 คะแนนจากการชนะ 12 และเสมอ 1 ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นำหน้าเลสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ซิตี้ 8 และ 9 คะแนนตามลำดับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลนำห่างอาร์เซนอลและเชลซีอยู่ถึง 9 แต้มหลังจากผ่านไป 13 เกม ซึ่งเป็นจำนวนห่างของแต้มที่มากสุดนับตั้งแต่วันสุดท้ายของฤดูกาลที่พวกเขาได้แชมป์โดยซีซั่นนั้นหงส์แดงคว้าแชมป์ด้วยคะแนนห่างถึง 18 แต้ม ลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตเล่นแบบ direct มากขึ้น ตัวเลขบ่งชี้ชัดเจนว่าพวกเขาวางบอลยาวถึง 14.8% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของฤดูกาลก่อนที่ 9.1% ผลงานอันไร้ที่ติต่อเนื่องจากแมตช์ชนะเรอัลมาดริดในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลก็นำจ่าฝูงด้วยเช่นกัน แม้ว่าในพรีเมียร์ลีกมันยังไม่ถึงกลางทาง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหากพวกเขายังรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไป แชมป์สมัยที่ 2 ก็คงไม่ตกไปไหน เพราะทีมที่ตามหลังก็ดันฟอร์มไม่คงเส้นคงวาด้วย สกายสปอร์ตรายงานสถิติโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปะทะแมนซิตี้ 84 นาทีในสนาม 1 ประตู 1 แอสซิสต์สร้างโอกาสสำคัญ 1 ครั้ง เลี้ยงบอลสำเร็จ 1-2 ครั้ง ครอสบอลสำเร็จ 1-1 ครั้ง แย่งบอลคืนกลับมาได้ 4 ครั้ง ชนะดวลกลางอากาศ 1-1 ครั้ง ซาลาห์กับเกมเอาชนะซิตี้ แฟนบอลสนับสนุนเราตั้งแต่นาทีแรกยันจบเกมนี้ ผมดีใจที่เราสามารถเอาชนะเกมนี้ได้ เรารู้ว่าแมนซิตี้จะบุกมาหาเราและพยายามเอาชนะเราให้ได้เกี่ยวกับบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์แน่นอนว่ามันพิเศษมากเสมอ ผมไม่เคยมองข้ามเรื่องนี้ไปเลย ผมสนุกกับทุกช่วงเวลาทุกนาทีที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย มันเป็นความรู้สึกพิเศษเสมอที่ยิงประตูที่แอนฟิลด์และคว้าชัยชนะได้ในที่แห่งนี้ เกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของเขา พูดตามตรงนะสิ่งนี้อยู่ในหัวของผมจนถึงตอนนี้ นี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของผมกับแมนซิตี้ที่ผมจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลดังนั้นผมก็แค่จะสนุกกับมันให้มากที่สุด บรรยากาศมันน่าเหลือเชื่อมาก ดังนั้นผมจะสนุกกับที่นี่ในทุกวินาที หวังว่าเราจะคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ และรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น จังหวะคุ้นเคยโมซาลาห์โวประตูขึ้นนำซ้อมเป็นอย่างดีกับโคดี้กัคโป หงแดงโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันตั้งแต่นาทีแรกและสร้างโอกาสยิงประตูได้หลายครั้ง จนกระทั่งนาทีที่ 12 จากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมของซาลาห์ที่ผ่านบอลแบบถวายผ่านให้โคดี้กัคโป วิ่งเข้ามาแตะบอลเข้าประตูไปแบบสบายๆส่งให้เจ้าบ้านนำ 1-0 ซาลาห์เปิดใจถึงจังหวะที่ได้ประตูแรกว่าเราซ้อมกันมาดีตลอด ถ้าคุณครองบอลขณะที่มีผู้เล่นอีกคนอยู่อีกฝั่ง เราต้องส่งไปที่เสาสองผมบอกกับโคดี้ก่อนเกมว่าทุกครั้งที่ผมครองบอลและมีโอกาสที่ได้เลี้ยงบอลผมจะพยายามเล่นแบบนั้นแน่นอน ผมส่งบอลให้เขาพอสมควรในฤดูกาลนี้ โคดี้กัคโปและลูโช ลุยส์ ดิอาซทำได้ดีจริงๆ เราฝึกซ้อมกับการเล่นจังหวะนี้มาตลอด ซึ่งนั่นทำให้เราสามารถจัดการกับจังหวะแบบนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมซาลาห์ระบุ BBC Match of the Day รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์กับการพาทีมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์คือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมมาก หากคุณต้องการเอาชนะทีมอย่างแมนซิตี้คุณต้องเล่นได้ดีในทุกส่วนของฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสูงการป้องกันต่ำการสร้างเกมการป้องกันสูงต่ำทุกอย่าง เพราะพวกเขาสร้างความท้าทายมากมายให้กับคุณ แต่ผมยังคิดว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราเกือบจะจัดการได้ทั้งหมดแล้ว มีบางช่วงเวลาที่เราอาจจะลงไปรับกันต่ำเกินไป และปล่อยให้พวกเขามีบอลมากเกินไป แน่นอนว่าในทุกๆเกมคุณอยากเริ่มเกมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเราเริ่มเกมในแบบที่เราต้องการได้ในเกมนี้ ซึ่งนั่นช่วยได้เสมอ เพราะถ้าคุณเริ่มต้นเกมได้แย่ แฟนบอลก็จะต่อต้านคุณ ถ้าคุณเริ่มเกมแบบนี้ มันทำให้ผู้เล่นมีพลัง พวกเขาเห็นว่าแผนการเล่นนั้นโอเคสำหรับพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างโอกาสได้แบบนี้ และด้วยฝูงชนที่สนับสนุนคุณ นั่นทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นด้วย คุณจะกังวลตลอด 90 นาทีเมื่อต้องเล่นกับแมนซิตี้ เพราะพวกเขาสามารถสร้างปัญหาหรือสร้างปัญหาให้กับคุณได้ในทุกวินาทีของเกม แม้ว่าคุณจะนำอยู่ 2-0 ก็ตาม คุณก็จะต้องมีสมาธิกับเกมเท่านั้น ผมเคยดูเกมที่อดีตสโมสรของผมทำอะไรบางอย่างที่พิเศษ แต่ไม่เลยคุณจะไม่เคยรู้สึกสบายใจเลยเมื่อต้องเล่นกับแมนซิตี้ เพราะคุณภาพของผู้เล่นและผู้จัดการทีมนั้นอยู่ในระดับโลกทั้งหมด สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีชนะทั้งเรอัลมาดริดใน UCL และแมนซิตี้ในลีก และตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีของตาราง พวกคุณรู้ดีกว่าผมว่าอาร์เซนอลและแมนซิตี้สามารถคว้าชัยชนะได้ทุกเกมตั้งแต่ตอนนี้ไปจนจบฤดูกาล และทีมอย่างเชลซีก็สามารถคว้าชัยชนะได้ทุกเกม ทำให้พรีเมียร์ลีกน่าสนใจมาก มีทีมดีๆมากมาย และฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลกับแมนซิตี้มีคะแนนห่างกันมาก แต่พวกเขาก็ยังพลิกกลับมาได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มองอะไรที่ไปไกลกว่านี้ เราจะมองแค่เกมที่อยู่ตรงหน้าของเราเพียงเท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ